ณสถานที่แห่งหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ไหนทว่าเจคุรุมินั้นกำลังเผชิญหน้ากับหญิงสาวคนหนึ่งอยู่โดยผู้หญิงคนนี้เจคุรุมิเรียกเธอว่าควีนเครื่องแต่งกายก็จะธีมตรงข้ามกับเจเลยนะเป็นธีมสีขาวแน่นอนทางเจนะก็ไม่พูดมากนะเข้าไปจะซัดเลยใช้พลังของเจนี่แหละพลังแห่งเวลาอาแซเคียวส่วนทางฝั่งนู้นก็จะเป็นพลังคล้ายๆแบบควบคุมมิติพื้นที่นะชื่อว่ารูกี <laughs> กูไม่ได้พูดเล่นมันซับเขียนจริงๆรูกีฟูกัสทั้งสองคนก็เข้ามาซัดกันฝีมือเรียกได้ว่าสูสีดุเดือดเลยทีเดียวทว่าก่อนเหตุการณ์จะมาถึงตรงนี้มันมี story นิดหน่อยดูเหมือนว่าทางด้านเจ๊ kurumi น่ะเธอจะตายนะแต่เจ๊คนนี้ไม่ใช่เจ๊จากภาคหลักที่เราดูกันปกติเป็นแบบเจ๊ร่างแยกที่ตายมาน่ะแล้วก็แบบแยก route ออกมาโดยทางพี่ไม้เองก็ไปอ่านในพันทิปมานี่แหละ <laughs> กูก็ไม่เข้าใจเหตุการณ์หรอกแต่เหมือนเรื่องมันจะต่อจาก OVA ที่พี่ไม้ไม่ได้พูดถึงนะก็อารมณ์ว่าเป็นเจ๊ร่างแยกที่ตายมาก็แล้วกันเจ๊คุรุมิที่ตายมาเนี่ยเธอก็ค่อยๆล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าแน่นอนเวลาคนตายมันจะไปได้สองที่ไปนรกไปสวรรค์เจ๊เองก็สงสัยเหมือนกันถ้าเจ๊ตายเนี่ยเจ๊จะไปนรกหรือสวรรค์กันนะ แน่นอนว่าสวรรค์สิครับเจ๊ <laughs> เจ๊ต้องไปเป็นนางฟ้าอยู่แล้ว <laughs> พี่ไม้หนึ่งเวยจริงๆแล้วทางเจ๊คุรุมินั้นก็ลอยมาจุติหน้าที่แห่งหนึ่งไม่รู้เหมือนกันที่นี่คือสวรรค์หรือนรกกันแน่แต่ถ้าว่าก็มีน้องเหมียวตัวหนึ่งนะเข้ามาปลุกเจ๊ทำให้ทางเจ๊คุรุมิก็รู้สึกได้สติขึ้นมานะเจ๊ก็สงสัยยังมึนงงอยู่ที่นี่ที่ไหนกันแน่เพราะว่าในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงประกาศตามสายอารมณ์แบบเสียงลำโพงโรงเรียนน่ะประกาศว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะเพราะมีผู้แข่งนะเข้ามาครบแล้วจะเริ่มการฆ่าฟันกัน battle royale ในอีก30 วินาทีทางเจ๊คุรุมิก็ยังงงๆอยู่เลยนะอะไรกันนะหมายความว่ายังไงนี่เธอมาอยู่ที่ไหนสถานการณ์เป็นยังไงกันแน่และหลังจากครบ30 วินาทีแล้วสาวๆในโรงเรียนนั้นก็เริ่มจะทำการฆ่าฟันกันทางเจ๊เองก็มีคนเข้ามาลองของด้วยหนึ่งคน <laughs> เป็นนินจาสาวชิโนบิซะด้วยเธอคนนี้นะก็แนะนำตัวนะว่าเธอน่ะชื่อยุยส่วนเจ๊นั้นก็ปล่อยน้องแมวไปก่อนเดี๋ยวน้องแมวจะได้รับบาดเจ็บนะให้น้องเหมียวนะไปซ่อนไปแล้วเจ๊ก็ชักปืนยิงปั้งเลยนะ <laughs> เจ๊เป็นโคตรเก๋าโหดสัตว์ไว้ล่ะทว่ามันจะเป็นวิชาแยกร่างของทางฝั่งนู้นนะร่างที่ยิงเป็นร่างแยกตัดภาพมาภายในอาคารโรงเรียนดูเหมือนว่าจะมีคนคนหนึ่งถูกสังหารไปแล้วโดยน้องโลลิที่ใส่ชุดฟูฟ่อง <laughs> อีโลลิตัวนี้พยายามจะไล่เก็บคนอยู่และเป้าหมายที่เธอกำลังจะไล่ล่าต่อไปนั้นก็เป็นสาวน้อยคนหนึ่งนะโลลิอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งหนีอยู่โดนตุ๊กตาไล่ตามมาเหมือนอีโลลิตัวนั้นมันจะเป็นผู้ใช้ตุ๊กตานะสาวน้อยคนนี้ก็เลยวิ่งหนีออกมาร้องขอความช่วยเหลือตะโกนขอความช่วยเหลือใหญ่เลยขอให้เจ๊คุรุมินะช่วยเธอด้วยนะผู้หญิงที่ดูท่าทางเก่าๆตรงนั้น <laughs> ช่วยเธอด้วย ทางเจ๊เองก็จัดให้ช่วยยิงจัดการไอ้ตุ๊กตาผีที่ลอยตามมานั่น แต่ทว่าเจ๊น่ะไม่ได้ช่วยฟรีหรอกนะ ที่เจ๊ช่วยเนี่ยเพราะว่าเจ๊น่ะอยากได้ข้อมูล ใช่แล้วเจ๊เองเพิ่งโผล่มาที่เนี่ยไม่ถึง3นาทีเลยนะ มาเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะมึงช่วยอธิบายทีสิว่าที่นี่ที่ไหนและพวกมึงกำลังทำอะไรอยู่ ทั้งสองคนก็เลยเดินมาคุยกันน้องหัวขาวนี่ก็ถามเจ๊ว่าเจ๊ชื่ออะไร แล้วมาที่นี่ได้ยังไงจำอะไรได้หรือเปล่าล่ะคะ เจ๊คุรุมินี่ก็แนะนำตัวตัวเธอน่ะชื่อคุรุมิ ส่วนความทรงจำก่อนที่จะมาที่เนี่ยเธอเองก็จำไม่ได้อะ ชิบหายแล้วไง <laughs> เจ๊ความจำเสื่อมเหรอเจ๊จำไม่ได้อะจำผมได้ไหมครับเจ๊ <laughs> ผมไม่ไงครับ ส่วนทางน้องหัวขาวนี่ก็แนะนำตัวด้วย ตัวเธอน่ะชื่อว่าฮิบิกิ อยากรู้อะไรถามเธอมาได้เลย ทางเจ๊นะก็ถามคำถามหลักเลยนะ จู่ๆโผล่มาที่เนี่ยเขาให้ฆ่ากันนะฆ่ากันทำไมอ่ะน้องฮิบิกิก็เลยตอบไปว่าที่พวกเราทำกันแบบนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ความปรารถนาของตัวเองเราเป็นจริงยังไงล่ะคะ ใช่แล้วที่นี่ไม่ใช่โลกแบบปกติที่มนุษย์เขาอาศัยอยู่หรอกนะ และก็ไม่ใช่ทั้งนรกสวรรค์ด้วย แล้วเรียกที่นี่ว่าโลกข้างเคียง โดยพวกเราที่อยู่ที่เนี่ยก็ต้องสู้การหาผู้ชนะหนึ่งเดียว แล้วถ้าได้ผู้ชนะมาผู้ที่คุมที่นี่อยู่ชื่อหาอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ก็จะแบบทำให้ความปรารถนาของเราเป็นจริง แล้วทางน้องฮิบิกิก็พามาที่ขอบริมรั้วนะมาดูตรงขอบหน้าผาเนี่ยเห็นไหมล่ะคะ นี่ไม่ใช่โลกตามปกตินะ ทางเจ๊ครูมิเองเธอก็เชื่อแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นอย่างที่อีนี่พูดเป็นโลกข้างเคียงอะไรนั่นจริง แต่ทว่ามีเรื่องหนึ่งที่เจ๊สงสัยนะ เรื่องความปรารถนาที่สามารถขอได้เนี่ย ขอได้ทุกเรื่องเลยเหรอฮิบิกิจังก็ว่าใช่แล้วค่ะขอได้หมดเลย ขอให้ฟื้นคืนชีพก็ได้ ขอให้กลับไปอยู่ในโลกจริงในโลกมนุษย์แบบเดิมก็ได้นะคะ ได้หมด ทางเจ๊ได้ยินแบบนั้นเจ๊ก็เริ่มสนใจขึ้นแล้วนะ ว่าแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เธอค้างคาใจ แล้วใครเป็นคนบังคับให้ทุกคนมาต่อสู้กันอย่างเงี้ย น้องฮิบิกิก็ว่าเธอเองก็ไม่รู้ชื่อหรอกค่ะ แต่พวกเรานะเรียกเธอคนนั้นว่าควีน หลังจากตอบคำถามเจคลูมี่ไปหมดแล้ว ทางน้องฮิบิกิก็มีเรื่องอยากจะพูดด้วยนะ นั่นก็คือตัวเธอน่ะอยากจะเข้าตี้ด้วยนะเรามาร่วมมือ tag team กันเถอะฮิบิกิจังก็บอกว่าดูท่าทางอะเจ๊น่าจะเก่งนะดูเก๋าด้วย <laughs> ดูน่าจะพึ่งพาได้ แต่เจ๊น่ะเพิ่งมาใหม่ไม่รู้ข้อมูลไม่รู้เรื่องอะไรแต่ตัวเธอน่ะมันอยู่ที่นี่นานแล้วรู้ข้อมูลนะ แต่ฝีมือกาก <laughs> แล้วก็เลยอยากจะมา tag team กันช่วยกันไปเรื่อยๆนะจนเหลือพวกเรา2คนนะคะพอถึงตอนนั้นน่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินกัน2ต่อ2หาผู้ชนะหนึ่งเดียว ทางเจ๊คุรุมิก็ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียวจริงๆแค่3วินาที <laughs> เจ๊คิดไวมากเจ๊เก๋ามาก <laughs> เจ๊ก็ตอบตกลงได้เลย เรามา tag team กันช่วยกันไปเรื่อยๆนะจะเหลือกันแค่2คน หลังจากตกลงดีลกันเสร็จเจ๊ก็ถามเลยเอาแหละแล้วจะให้เจ๊ทำยังไง ให้ไปฆ่าใครก่อนล่ะฮึฮิบิกิจังก็บอกได้แล้วค่ะเดี๋ยวเธอจะเล่าข้อมูลเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันทุกคนให้ฟังนะคะถ้ารวมทั้งหมดรวมเจ๊กับหนูด้วย2คน ในนี้จะมีกันทั้งหมด8คน มาเริ่มด้วยที่คนแรกนะสาวน้อยใส่ชุดจีน คนนี้ชื่อว่าซังเป็นสาวน้อยใช้อาวุธอันใหญ่เป็นค้อนอันเบิ่มเลยนะ คนนี้เก่งมากเลยค่ะ คนต่อมาคือนินจาสาวนะคะ คนนี้มีชื่อว่ายุย ความสามารถทักษะก็คือมีวิชานินจาและก็วิชาเงาแยกร่างด้วย ถัดมาคนที่3คนนี้เป็นนักดาบนะคะ ชื่อว่าอิซามิ แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ดูกากมากเลยคนเนี้ยต่อมาเป็นคนที่ 4 คนที่ชื่อว่าอายาเมะตายไปแล้วค่ะ <laughs> คนที่กากที่สุดเลยตายตั้งแต่เริ่มเลยต่อมาที่คนที่ 5 คนที่มีชื่อว่าพามิเอะเป็นคนที่ใช้ตุ๊กตาที่โจมตีหนูเมื่อกี้นี่แหละเป็น doll master ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง doll <laughs> เรื่องตุ๊กตาแถมตุ๊กตาเธอไม่ได้มีแค่ 4-5 ตัวนะคะมีมากถึง 100 ตัวเลยเป็นกองทัพเลยเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวนะเนี่ยและต่อมาคนสุดท้ายคนที่ 6 ถ้าไม่รวมเรา2คนคนนี้ก็คือควีนเองนั่นแหละค่ะทางเจก็ตกใจอ้าวควีนที่เป็นคนคุมเนี่ยนะมาเล่นเองด้วยเหรอฮิบิกิก็บอกใช่แล้วค่ะก็เขาก็คงเหงามั้ง <laughs> บางทีเขาก็มาเล่นด้วยบางทีก็ไม่เล่นด้วยอย่างนั้นน่ะทางเจคุรุมิก็เข้าใจสถานการณ์แล้วนะเอาว่าแต่คำถามต่อไปเจ๊อยากรู้จังเลยอ่ะความปรารถนาของฮิบิกิจังอ่ะคืออะไรเหรอฮิบิกิก็บอกไปนะความปรารถนาของเธอคืออยากให้เพื่อนของเธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วเพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนคนสำคัญมากของเธอเลยนะเธอเองก็อยากทำเพื่อเพื่อนคนนั้นน่ะอยากให้ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นี่เองเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาท้าทายเจ๊นะเป็นสาวน้อยชุดจีนที่ใช้ค้อนนั่นแหละทางแม่สาวคนนี้ก็ไม่พูดมากนะเข้ามาโจมตีเจ๊เลยใช้ดุ้นเหล็กอันใหญ่เข้ามาโจมตีนะใช้ค้อนฟาดเจ๊เลยเจ๊เหมือนจะแพ้ของใหญ่ๆนะ โดนดุ้นใหญ่ทีละเจ๊โดนซัดทุกทีเลยโดนทุบกระเด็นทำให้เจ๊ก็กระเด็นมาไกลมาอยู่ที่โรงเหมือนจะเป็นโรงพละเลยนะมาเจอกับอี doll master อีโลลิที่ใช้ตุ๊กตาทางโลลิตุ๊กตาเนี่ยก็ไม่ได้จะโจมตีเจ๊หรอกนะแต่จะชวนเจ๊ตั้งหากล่ะมาจับคู่ร่วมมือกับเธอสิร่วมมือกับเธอน่ะดีกว่าไปร่วมมือกับอีนางฮิบิกิอะไรนั่นอีกอีนั่นกากจะตายมาร่วมมือกับเธอเถอะนะเสียงอีนี่ก็จะแบบโลลิจ๋าๆเลยยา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  เจ๊เธอแน่นอนว่าทางเจ๊ครูมี่นะปฏิเสธไปนะเพราะว่าเจ๊น่ะเกลียดลิ้นไก่มือ <laughs> โลลี่เฮียอะไรเสียงหน้าหมันไส้ใช่ไหม เจ๊เธอ ทำให้อีโลลี่นี่ก็โกรธมากสั่งตุ๊กตาเข้าไปโจมตีเลยเจ๊นี่ก็ยิงไปยิงสวนไปปังปังปังซึ่งในระหว่างต่อสู้อยู่นี่เองเจ๊คุรุมิก็คิดอยู่ด้วยว่าตัวเธอน่ะก็รู้ตัวดีว่าตัวเธอน่ะตายมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกส่งมาที่นี่เพราะว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นน่ะความรู้สึกในหัวใจเธอก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะไม่รู้ว่าเจ๊จำไอชิโดได้หรือเปล่าแต่เธอน่ะเหมือนยังรู้สึกได้รักเขาคนนั้น <laughs> ไม่รู้ชิโดใช่ไหมหรือผมครับเจ๊ <laughs> หรือเป็นผมกันแน่ใช่แล้วตัวเจ๊จะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าเจ๊จะตายอีกกี่ครั้ง2 3 4 5 6 7 8 ครั้งเจ๊ก็จะรักคนคนนั้นต่อไปนั่นก็คือไม้พี่ไม้นั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ เจ๊จะไม่ยอมแพ้หรอกนะแล้วพลังของเจ๊ก็ตื่นขึ้นพร้อมกับเพลงประจำตัวเจ๊ด้วย <laughs> กูชอบเพลงนี้จริงๆเลยมาได้ทุกภาคเลยจริงๆ <laughs> พลังเจ๊ตื่นขึ้นมาเจ๊สามารถเรียกปืนยาวมาได้แล้วพร้อมกับนาฬิกาสุดเท่ข้างหลังไอ้นาฬิกาแซเคียวอะไรเนี่ยทำเอาทางด้านอีโลลีตุ๊กตาตกใจเลยนะอะไรกันเธอมีเพลง OST ประจำตัวด้วยเหรอ <laughs> ทำไมกูไม่มีทำไมมึงมี <laughs> ตกใจมากนี่เธอเป็นภูตตัวนั้นเหรอภูตในตำนานที่แสนเก่งกาจใช่แล้วเหมือนชื่อเสียงของเจ๊จะดังไกลไปถึงนรกอเวจีเลยนะ <laughs> ผู้ที่แสนเก่งกาจหายนะที่ไม่มีวันหวนกลับผู้ที่สามารถควบคุมกาลเวลาห้วงเวลาได้ทางเจ๊ก็ยิ้มนะหัวเราะนะเจ๊ชอบใจมีคนมาอวย <laughs> และเจ๊ก็ได้ใช้พลังแห่งเวลาของเจ๊นี่แหละจัดการอีนี่ได้อย่างง่ายดายเลยเข้ามาอยู่ข้างหลังนะจะยิงให้หัวกระจุยเลยทำให้ทางน้องโรลีตุ๊กตาเนี่ยสั่นกลัวเลยนะร้องเสียงหลง ไม่นะแล้วในจังหวะนั้นเองดูเหมือนว่าผู้หญิงที่ใช้ค้อนเนี่ยนางก็จะเดินตามมาถึงอีตุ๊กตานี่ก็เลยฉวยโอกาสวิ่งหนีไปเลยยังไม่พออะไรนินจาสาวชิโนบิก็ตามมาถึงด้วยเธอก็อยากจะสู้ด้วยยังไม่พออีที่ใช้ดาบก็มาถึงที่นี่ด้วยทางเจ๊ก็ว่าดีเลยนะจะได้ไม่ต้องไปตามล่าทีละคนจะฆ่าให้หมดเลยตรงนี้นั่นแหละส่วนอีโลลีตุ๊กตานั้นก็วิ่งหนีใหญ่เลยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกเหมือนจะไม่เก่งนี่ทำไมสู้ไปสู้มาถึงได้มีพลังมหาศาลขนาดนั้นกันนะแถมเรียกมานาฬิกาโคตรโกงนั้นออกมาได้ด้วยแล้วจู่ๆในจังหวะนั้นควีนก็ปรากฏตัวขึ้นมาเธอก็ตอบคำถามนี้ให้นะว่าโลกนี้ก็เป็นโลกข้างเคียงมีพลังวิญญาณล้นหลามอยู่แล้วเพียงแค่คุรุมิสามารถตระหนักรู้ได้ว่าเธอเป็นใครเธอก็จะเรียกพลังของเธอออกมาได้ทำเอาน้องโรลี่นี่ตกใจเลยควีนเหรอโอ้ควีนมาปรากฏตัวตรงหน้าแล้วถ้าทางการพูดของเธอเองเธอก็เหมือนจะรู้จักกับเจ๊คุรุมิด้วยนะทางด้านอีโรลี่ตุ๊กตานี่ก็ตกใจสั่นกลัวมากอะไรกันนะควีนไหนบอกการแข่งนี้จะไม่ปรากฏตัวมายังไงล่ะทางควีนก็บอกไปที่เธอโผล่มาเนี่ยเธออยากจะมาขอบคุณนะด้วยความโง่ของมึงนะอีโรลิทำให้คุรุมินะเปิดใช้งานพลังของเธอแซลเคียออกมาแล้วควีนก็จัดการเก็บอีโรลิตัวนี้ยิงใส่ให้เลยปั้งกลายเป็นผลึกแก้วตายไปตัดภาพมาทางด้านเจคุรุมิสาวๆทั้ง4คนนะก็กำลังสู้อยู่เลยแน่นอนว่าถ้าเป็นเรื่อง costume มาเจ๊กินขาด <laughs> เจ๊เติมตังไปเยอะ skin สวยสุด <laughs> เจ๊สวยมากเลยครับเจ๊ทางด้านฮิบิกิจังก็มาสะกิดหาเจ๊คุรุมินะเจ๊คะปล่อยมันสู้กันไม่เถอะ <laughs> เราไปคุยกันตรงนู้นนะไปเร็วทั้งสองคนก็มาด้วยกันนะหนีมาคุยกันในห้องเรียนเหมือนคู่รักโดดเรียนมาจูจีกันเลย <laughs> ก็คุยกันเรื่องเพื่อนนั่นแหละเอาแบบมันเพื่อนของตัวเองเอาเป็นยังไงยังไงอย่างนั้นส่วนทางด้านน้องค้อนที่กำลังสู้กับน้องดาบน้องค้อนก็จัดการเอาค้อนตีหัวโบ๊ะ <laughs> จัดการชนะอีนางน้องนักดาบไปได้หลังจากอีดาบตายไปอีนินจาก็เลยมาหาอีค้อนนะอีนินจาอยากจะแบบมาขอความร่วมมือซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้ควีนปรากฏตัวมาแล้วมาร่วมมือกันนะล้มควีนกันก่อนเถอะทางน้องค้อนเองก็เห็นด้วยนะเราต้องจัดการควีนก่อนเป็นอันดับแรกตัดภาพมาทางเจคุรุมิตอนนี้ก็เดินอยู่กับอีฮิบิกินะเดินเหมือนคู่รักโดดเรียนมาจูจีกันจริงๆ <laughs> เดินไปเรื่อยอะไร้เหตุผลทว่าระหว่างทางที่เดินอยู่เจคุรุมิก็เหลือบไปเห็นน้องแมวเหมียวนะที่เจ๊เจอเมื่อตอนแรกอะที่มาปลุกเจ๊อะดูเหมือนว่าเจ๊คุรุมิจะชอบแมวมากเจ๊วิ่งตามไปเลยนะเจ๊อยากอุ้มมันผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเจ๊คุรุมิเขาชอบแมวด้วยเหรอเมียวเขาชอบอย่างนี้นานแล้วเหรอเมียว <laughs> พี่ไม้ไอพี่ พี่ไม้กลายเป็นแมวในทันที เจ๊คุรุมิก็วิ่งตามไปจนเจอนะโอ้เจ้าแมวเหมียวมาอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะขอเจ๊เกาพุงเกาคางหน่อยสิทว่าไอ้เจ้าแมวเหมียวตัวนั้นมันก็คาบจดหมายคาบกระดาษแผ่นหนึ่งให้นะ จดหมายรักหรือเปล่า <laughs> ไอ้แมวนี่มันร้าย <laughs> มึงเล็งเจ๊ไว้ใช่ไหมล่ะแล้วพอเจ๊เปิดอ่านจดหมายดูเจ๊ถึงก็ตกใจเลยนะบ้าน่ะนี่เจ้าแมวตัวนี้มันเขียนเอาไว้เหรอมันเขียนเอาไว้ว่า อ่านหาพ่อมึงใช่ <laughs> ไอ้แมวเหี้ยเดี๋ยวกูยิงทิ้งเลย <laughs> ไม่ใช่เจ๊คุรุมิเลยใช้พลังของเจ๊พลังยอดยิงใส่เลยดูความทรงจำในสิ่งของในจังหวะนั้นเองฮิบิกิจังก็วิ่งตามมาพอดีนะเจ๊คุรุมิคะเจ๊วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยจนฮิบิกิจังก็วิ่งตามเจ๊มาจนเจอไม่นึกว่าเจ๊จะวิ่งมาไกลขนาดนี้เลยนะเจ๊น่ะชอบแมวมากเลยเหรอคะทว่าพอฮิบิกิจังจะเดินเข้ามานะเจ๊ยิงใส่เลยนะอย่าเดินเข้ามาใกล้มากกว่านี้ล่ะเจ๊น่ะรู้หมดแล้วดูนี่สิกระดาษที่เจ้าเหมียวนี่ยื่นมาให้มันเขียนเอาไว้ว่าช่วยด้วยดูสิแมวมันเขียนเอาไว้อะ ได้ยังไง <laughs> นึกภาพไม่ออก มึงเขียนได้ยังไงแต่แมวเหมียวมันเขียนเอาไว้ให้ทำเอาฮิบิกิจังน่ะหน้าซีดเลยนะมันเขียนเอาไว้เหรอคะ ได้ยังไง <laughs> อีนี่ก็สงสัย <laughs> ได้ยังไงกันเจ๊ก็ว่าเจ๊ไม่รู้หรอกนะว่าได้ยังไงแต่เจ๊รู้แล้วแหละว่าตัวจริงของฮิบิกิก็คือควีนนั่นเองเพราะว่าทางฮิบิกิก็ยังตีหน้าซื่อตาใสนะจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะพยายามจะเดินเข้ามาใกล้ๆเจ๊เลยยิงใส่เลยนะปั้งยิงทะลุท้องเลยอีฮิบิกินี่ก็ยังแกล้งสำอวดสำออยนะอะไรกันล่ะคะเจ๊ยิงหนูทำไมอะหนูทำอะไรผิดเจ๊คุรุมิก็ไม่ต้องมาตอแหลนะเธอเห็นหมดแล้วมึงน่ะคือควีนส่วนฮิบิกิตัวจริงก็ถูกมึงนั่นแหละทำให้กลายไปเป็นน้องแมวเหมียวแล้วมึงก็แปลงร่างเป็นฮิบิกิอีกทีมาสวมรอยแทนซึ่งแน่นอนถ้ามึงฉลาดกว่านี้เปลี่ยนอีนี่ให้เป็นปลาไหลก็จบแล้วนะ <laughs> เขียนบอกอะไรไม่ได้แล้วมึงโง่ไงเนี่ยฮิบิกิยังพยายามจะเขียนบอกเธอนะมันเป็นแมวยังพยายามเขียนบอกได้ทำเอาทางฮิบิกิตัวปลอมหรือควีนหัวเราะออกมาเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าความมันจะมาแตกด้วยวิธีปัญญาอ่อนแบบนี้นะ แมวมาเขียนบอกแล้วตัวของควีนก็คืนร่างกลับไปเป็นร่างของเธอนะเป็นร่างชุด costume สีขาวซึ่งสู้เจไม่ได้อยู่ดี <laughs> ชุดเจสวยกว่าตั้งเยอะทางคุรุมินี่ก็ตกใจตกลงแล้วเธอคือใครกันแน่ทางควีนก็ว่าจำเธอไม่ได้อย่างนั้นเหรอแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีเลยใช่แล้วเดี๋ยวเธอจะช่วยให้จำได้เองเจนี่ก็ยิงใส่นะปังปังแต่อีควีนนี่มันเก่งมากเลยอ่ะปัดป้องได้สบายสบายทางน้องแมวเหมียวเองน้องก็จะเข้ามาช่วยด้วยนะไม่รู้จะช่วยหาอะไรได้บ้างหรือเปล่า <laughs> เมียวเมียว น้องขู่และควรเลยนะยังไม่หมดแค่นั้นทั้งน้องคอนและก็น้องลินจาก็มาด้วยทุกคนจะมาร่วมมือกันล้มอีควีนตัวนี้ทางเจ๊ครูมิเองก็พาน้องแมวนะวิ่งหนีออกไปก่อนให้อีพวกนี้นะสู้ถ่วงเวลาไปแต่ทางควีนก็ไม่ยอมมายิงมาด้วยแล้วยิงสวนมาปังปังโดนแขนน้องแมวด้วยนะบาดเจ็บทางน้องคอนก็พุ่งมาเลยจะเอาค้อนทุบหัวถ่วงเวลาเอาไว้ให้ทางเจ๊ครูมิกับน้องแมวหนีไปทางเจ๊ก็พาน้องแมวมาหลบอยู่ในห้องเรียนนะใช้พลังของเธอนะสบายมากแค่นี้ยิงรักษาเลยปั้งยิงย้อนเวลาย้อนกลับไปตอนเป็นคนได้ไหม <laughs> ย้อนไกลๆหน่อยสิครับเจ๊หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงประกาศตามสายนะดังขึ้นเรียกให้ทางเจ๊ kurumi ไปพบกับควีนที่โบสถ์ตอนนี้โดยด่วนใช่แล้วดูเหมือนว่าน้องค้อนกับน้องนินจาถูกจัดการแล้วนะน้องค้อนถูกกระหน่ำยิงใส่ตายอนาถเลย <laughs> น้องนินจาเข้ามาใช้วิชาคาถาไฟนะขาทุ่งนี่นะ <laughs> ขาทุ่งแต่วิชานินจาหรือจะสู้ลูกปืนน่ะควีนเอาลูกปืนยิงใส่เลย <laughs> ปังปังส่วนทางด้านของเจ๊ kurumi ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาอยู่นะและเจ๊ก็มาถึงแล้วมาถึงที่โบสถ์ตามนัดแล้วก็เป็นดังเหตุการณ์ที่เราเห็นในตอนแรกเลยทั้งสองคนก็กำลังเข้ามาต่อสู้กันอย่างสูสีซึ่งดูเหมือนว่าทางเจ๊ kurumi ของเราก็กำลังจะโดนไล่ต้อนนะก็ต้องมีพลาดท่านิดหน่อยให้บทมันดูสมจริงมัน <laughs> เจ๊โดนไล่ต้อนทางควีนเองก็พูดออกมาเป็นประโยคที่เจ๊ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเธอพูดออกมาว่าทำไมกันนะ kurumi ทำไม kurumi จะต้องฆ่าเธอด้วยทางเจ๊ kurumi เองได้ยินแบบนั้นนางก็ตกใจนะเสียงแบบนี้นี่ไม่ใช่แล้วเสียงแบบนี้นี่มันเป็นเสียงของสาวาซัง ใครวะเฮีย <laughs> ใครอะดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ซาวะซังเนี่ยจะเคยเป็นเพื่อนกับเจ๊มาก่อนนะแล้วก็โดนเจ๊เนี่ยยิงมาโดนเจ๊ฆ่าเธอคนนี้ก็ตายแล้วก็ล่วงมายังโลกข้างเคียงแห่งนี้นี่แหละตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเธอจะต้องมาตายด้วยทำไม kurumi ต้องฆ่าเธออย่างเงี้ยแล้วในจังหวะที่ซาวะซังกำลังนอนเศร้าอยู่นั้นก็มีเงาแปลกๆเงาดำปริศนาคล้ายๆ kurumi จังนะเข้ามาหาเธอนะบอกว่าก็ให้แก้แค้นสิถ้าตัวของซาวะซังยอมรับอ่ะเดี๋ยวเธอเนี่ยจะมอบพลังให้นะ อยากได้เงินทุนไหม <laughs> อารมณ์แบบแก๊งเงินกู้อีกแล้วเอาเงินทุนหรือเปล่าทางสาวะสั่งเพื่อนของ kurumi นี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วเธอคือใครเป็นตัวอะไรกันแน่เงาดำปริศนานี่ก็บอกเพียงแค่ว่าเธอก็เป็นสิ่งที่ kurumi นะทอดทิ้งมาอีกทีเหมือนกันสาวะสั่งก็เลยตอบตกลงไปนะเอามาเลยฉันต้องการเงินทุน <laughs> โอเคเซ็นสัญญาแล้วมาเลยมอบพลังให้ฉันทำให้ทั้งสีตาและร่างกายของซาวะซังก็เปลี่ยนไปเธอเองก็ได้รับความเกลียดเครียดแค้นมาด้วยนะเกลียดทั้ง kurumi ที่มาฆ่าเธอแล้วก็โลกใบเนี้ยที่บดขยี้ตัวเธออีกด้วยเจ kurumi ในตอนนี้ก็จำได้แล้วเหมือนกันน่ะนี่ซาวะซังอย่างนั้นเหรอ ใครวะ <laughs> ใครก็ไม่รู้พี่ไม้ก็ไม่รู้จักเอาเป็นว่ามันเป็นเพื่อนกันน่ะตัวของควีนหรือซาวะซังนี่ก็บอกว่าใช่แล้วแหละเธอมาอยู่ที่เนี่ยก็เพราะว่าถูก kurumi นะฆ่าตายมานะที่เธอกลายร่างมาเป็นสภาพอย่างนี้ได้ก็เพราะได้ไปเจอกับพลังที่ kurumi ทอดทิ้งมาก็เลยเป็นแบบที่เห็นทางเจ๊ก็ถามไปแล้วความปรารถนาของซาวะซังคืออะไรล่ะทางซาวะซังก็บอกว่าตอนแรกอ่ะเธออยากจะฆ่า kurumi นะเพราะว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนใจแล้วเธออยากจะอยู่กับ kurumi อยู่กับเจ๊ที่นี่ จูจีกัน <laughs> เรามาเปลี่ยนไปอีกเส้นเรื่องเธอ <laughs> เอาไหมสนไหม ทางเจ๊ก็ถามต่อเจ๊เองก็แปลกใจนะกูคนภาคก็แปลกใจด้วยแล้วทำไมมึงต้องจัดการแข่งขันให้ภูตมาฆ่ากันเองอะไรแบบนี้ด้วยล่ะคนอื่นๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนี่ควีนก็บอกไปเพียงว่าตัวเธอก็แค่อยากได้พลังอะแค่นั้นแหละทว่าทางเจคุรุมิไม่ยอมใจอ่อนหรอกนะเธอถือว่าสาวะซังเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่เกิดมาจากตัวเธอเธอจะต้องแก้ไขความผิดพลาดนี้ทั้งสองคนก็เลยกลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งยิงกันไปยิงกันมานะเปี้ยงปังปังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงปังแล้วทางเจ๊ก็จัดการเผด็จศึกโดยใช้พลังของเธอนะเดเรตยิงกระสุนปืนไปปั้งให้มันค้างอยู่กลางอากาศแล้วกระสุนนั้นมันก็จะถูกหน่วงดีเลย์ไว้แล้วก็ย้อนกลับมาโดนควีนอีกทีโอ้โหโคตรเท่ทางเจคุรุมิก็บอกกับควีนหรือซาวะซังไปนะว่าเธอน่ะยังเก๋าไม่พอ <laughs> ต้องฝึกให้มากกว่านี้นะสาวะซังก็ว่านั่นสินะคุรุมิน่ะเก่งจริงๆตอนนี้เธอเองก็รู้ตัวแล้วนะว่าเธอน่ะได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปต้องขอโทษคุรุมิด้วยนะคุรุมิก็ว่าไม่ต้องขอโทษหรอกกูเป็นคนฆ่ามึงมาตายมาอยู่ที่นี่นะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งนั้นแหละสาวะซังก็ตอบไปก็เพราะคุรุมิน่ะร้องไห้ยังไงล่ะเจ๊ก็ว่านั่นนี้ฉันร้องไห้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เจ๊ถึงก็ร้องไห้หลั่งน้ำตาออกมาแล้วก่อนจะตายซาวะซังก็บอกกับเจ๊ว่าเธอเองก็จะเอาใจช่วยนะจะสนับสนุนเอาใจช่วยเรื่องความรักของคุรุมิให้ได้สมหวังกับพี่ไม้นะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> พี่ไม้ก็จะเอาอย่างเดียวเลยแล้วทางซาวะซังก็หมดลมตายจากไป คุรุมิก็ได้แต่กำมือนางเอาไว้ร้องไห้ เจ๊ร้องไห้ <laughs> เจ๊ร้องไห้น่ารักจริงๆหลังจากนั้นคุรุมิก็เดินออกจากโบสถ์มานะมาเจอกับทางฮิบิกิจังตอนนี้กลับร่างเป็นคนแล้วฮิบิกิจังก็วิ่งเข้ามาหาน้องฮิบิกิก็ถามกับเจ๊นะแล้วเจ๊จะเอายังไงต่อล่ะคะเจ๊คุรุมิก็ว่าแน่นอนอยู่แล้วเธอก็ต้องหาวิธีกลับไปโลกเดิมยังไงล่ะกลับไปเจอคนคนนั้นอีกครั้ง กลับไปเจอกับพี่ไม้ <laughs> ไม่ใช่ พี่ไม้น่าจะเอาอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ใช่ที่เจ๊พูดมาคงจะหมายถึงเจ้าชิโร่นั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเจ๊ได้ความทรงจำหรือยังเจ๊บอกว่าเจ๊จำอะไรไม่ค่อยได้อะทางฮิบิกิจังนางก็บอกว่าอยากไปด้วยนะอยากไปกับเจ๊จังเลยค่ะอยากเข้าตี้ร่วมเดินทางผจญภัยไปกับเจ๊แล้วเรื่องราวของภาคแยก Date a Bullet ภาคแยกของเจ๊คุรุมิก็ได้จบลงแบบงงๆ <laughs> จบแล้วแค่นี้แหละสั้นจ่อยเดียวในตอนแรกพี่ไม้ก็ไม่ได้สนใจเลยว่าจะไม่ทำมันนะเห็นมีน้องๆบอกว่ามันเป็นภาคแยกของเจคุรุมินะครับพี่ไม้ลองไปดูนะครับลองไปดูจริงด้วยวะ <laughs> เลยทำเลยอดใจไม่ไหวนั่งดูซะหน่อยส่วนเรื่องราวเพิ่มเติมมันเป็นยังไงเนี่ยใครรู้หรือใครอ่านในนิยายใครอ่านในมังงะมาแล้วเนี่ยสามารถมาพิมพ์อธิบายให้พี่ไม้และคนอื่นๆได้เข้าใจเพิ่มเติมได้นะพี่ไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุรุมิตัวนี้มันเป็นคุรุมิตัวไหน <laughs> มันมีคุรุมิหลายตัวเหลือเกินแต่ไปที่ไปอ่านมาเหมือนมันไม่ใช่ตัวหลักนะเป็นตัวที่ตายมาแล้วมาเป็นภาคแยกที่นี่ได้สาวาสั่งใครก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วนะลืมไปหมดแล้วใครรู้ก็พิมพ์อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ได้และสำหรับใครที่อยากได้เรื่องไหนเพิ่มเติมอยากได้แนวไหนต่อไปเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ไม้เอาไว้ในใต้คลิปได้เลยนะเหมือนเดิมวงเล็บบอกพี่ไม้เอาไว้ด้วยนะว่าพี่ไม้จะต้องไปดูในไหนอ่ะอะไรอย่างกูยังเห็นเหมือนเดิมอะคนขอหลานจอมปาดก็ยังมีนะ มันดูมาจากไหนมันไม่มีกูไปหามาแล้วหลานจอมปาดไม่มีแอปให้ดูส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ดูมาจนจบคลิปพี่ไม้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องแห่งความลับแล้วก็ช่องใหม่ช่องชายชาตรีไว้ด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวพี่ไม้จะเริ่มคิดรายการใหม่แล้วนอกจากพี่ไม้ vs TikTok เดี๋ยวมีอันอื่นด้วยแล้วรอติดตามกันได้เลย